งั้นเจ้าบ่าว หอมแก้มเจ้าสาว
สวัสดีค่ะ นี่ไงอ่ะ กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้ และกดกระดิ่งด้วยนะ
ชิคกี้พายชิคกี้พาย นี่
มีอะไรหรือเปล่าฉันกำลังจะจัดของ
โอ๊ย เธอฉันน่ะไปดูฤกษ์มาให้แล้วนะ
เลิกอะไรอ่ะ
โอ๊ยนี่จำไม่ได้เหรอก็ที่ไทดัสอะขอชิวๆแต่งงานไง
นี่อ้ำอะไรอ่ะ ว่า ได้
แล้วชิวๆก็ตอบตกลงเธอก็ดูจะจัดงานฉันก็เลยแอบไปหาฤกษ์มาให้อ่ะแต่ที่ไม่บอก
เออว่าแต่วันนี้ไทดาสอะ ลงมาจากเมื่อเช้าเขาก็บอกว่าแม่ขอไปรับชิวๆแต่ตอนนี้ฉันยังไม่รู้เลยว่ากลับมาหรือยังเธอหาฤกษ์งามยามดีวันนี้เหรอ
ใช่ ใช่
อุ้ยตายแล้ว
ฤกษ์อ่ะก็คือวันนี้ไงโอ๊ยตายแล้วมันจะมีงานมงคลสมรสเกิดขึ้นในบ้านเราอ้าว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 
เป็นเป็นอะไร
ได้
แต่ว่าเดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
งั้นน่ะเธออะรีบไปจัดการสิ
โอ๊ย ใช่ฉันลืมไปเลยอ่ะ
ก่อนที่ไทดัสกับชิวๆจะกลับมาเดี๋ยวฉันอะ ไปนั้นก่อน
ได้งั้นเดี๋ยวฉันน่ะไปติดเป่าประกาศติดป้ายแต่งงานจัดการอะไรให้เรียบร้อย
โทรบอกคุณนาย
อืม
กับเบนมาช่วยงานหน่อย
โอเค
แล้วใครจะเป็นฝ่าบาทล่ะ
ฝ่าบาทคือใครอ๋อฝ่าบาท
เธอเป็นก็ได้โอเคงั้นอะโอเคไปไปไปกันก่อน
โอเคโอ๊ย
มีอะไรหรือเปล่า ไปแล้วเราหนาคุณนะเราคิดถึงใจตาจังเลย กูกู
Is your loving all I need? Is your loving?
ขอบคุณนะใจจ้า ดูโอเป็น ในตาเราชอบอยู่กับเธอนะ มีอะไรหรือเปล่าอยากจะไปที่บ้าน จริงเหรอ บี้บอมบี้บอมบี้
เอ๊ะ นั่นรถไทดัสมาแล้ว ไหนบอกจะไปรับชิวๆ อยู่ไหนเนี่ย เอ้าแป๋ว
สวัสดีแม่
โอ้ยสวัสดีค่ะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ที่ใจร้านรับมาค่ะ
เอ้า แล้วมาแอบอยู่ในนี้สองคน
หนูไม่รู้ว่ามีอะไรที่ใจตาไม่ยอมบอกหนูเลย
หืม เขาก็ปากแข็งแบบนั้นแหละ ชิวๆ วันนี้รู้หรือเปล่าไทดัสอะ เขาอะอาจจะเขินๆ นี่ มานี่เลย มาหาแม่ก่อน ถ้าแม่บอกต่อหน้าเจ้าไทดัสอะเดี๋ยว เขาอะจะโกรธแม่เอาโอ้ยหนูนี่นะ น่ารักที่สุดเลย งั้นน่ะ วันนี้อะหนูจำได้ไหมที่ไทดัสขอหนูอะจำได้ไหม
เว้ย
ก็วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดี แม่ก็เลยแบบให้ไทดัสอะไปรับหนูแล้วไทดัสอะเขาก็อยากจะแต่งวันนี้ หนูว่าอยากแต่งไหมคะ
เก่งค่ะ
งั้นอะเอาอย่างนี้ เราอะเตรียมตัวเลยดีกว่าค่ะทุกคนอุ้ยตื่นเต้นอะทุกคน นี่ทุกคนว่าไทดัสอะแต่งงานกับชิวๆอะเหมาะสมที่สุดแล้วใช่ไหมคะทิ้งคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจไทดัสกับชิวๆนะคะเอองั้นไปหาป้าแจ็คกี้กับเออคุณนายกันดีกว่าเนาะ
โอเคค่ะ
Chickypie ชิคกี้พาย ฉันได้ชุดแล้วเออนี่เธอ
ชิคกี้พายชิคกี้พาย
นี่ไหนล่ะ เรียกฉัน
อะไร นี่ฉันอะทำการแต่งงานแล้ว
ไทดัสชิวๆเอองั้นอ่ะเธออ่ะรีบไปแจกการ์ดเฉพาะคนที่สำคัญสำหรับชีวิตไทดัสมางั้น
ได้ ไม่ ก็มีแค่ฉันคนเดียวอะสิเพราะฉันสำคัญที่สุดอะ
ชุดเหรอชุดใช่
ไม่ชุดอะไรไปก็ได้
สามชุด รีบไปเลยนะ ชุดเหรอเอาชุดไหนดีอะฉันว่านะเอาชุดนี้นั่นแหละส่วนฉันอะได้เครื่องแต่งหน้าอะไรเรียบร้อยละแล้วเราอะ ไปเรียกเด็กมาแล้วเปลี่ยนชุดแต่งหน้า
โอ้ยเบน
อะไรเหรอ
มาอยู่นี่เองนี่ ไทดัสอะกำลังจะแต่งงาน เชิญเชิญเบนอะไปที่งานด้วยนะ
จริงเหรอที่เราจะแต่งงานเหรอ
โอ้ยใช่เนี่ยเบนอะแต่งตัวสวยๆเลยนะว่าเป็นไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวน่ะ
โอเค
โอ้ยงั้นอะเดี๋ยวพี่ไปชวนคนอื่นก่อน
อุ๊ยเทระจะแต่งงานแล้วเหรอ ดีใจด้วยจังเลยอ่ะ ไปหาชุดหล่อๆมาใส่ดีกว่า
โอ้ยพี่โบ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เหนื่อยมากเลย คนสุดท้ายแล้วอ่ะพี่โบคะ นี่ไทดัสเนี่ย จะแต่งงานนะคะ นี่ค่ะการเชิญ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ดีใจจังเลย
โอ้ยโอ้ยหนูดีใจใช่ไหมคะดีใจไหมคะดีใจกับพี่ชายเหรอคะลูกอุ้ยอุ้ยงั้นหนูไปก่อนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่แจ็คกี้
ค่ะ โอ้ยโอ้ย
เป็นไงบ้างเธอเรียบร้อยไหม
แจกการ์ดเชิญครบทุกคนละ
นี่
นี่
ชิคกี้พายบอกให้เอาชุดนี้อ่ะ
ใช่ฉันว่าก็สวยดีนะดูแบบลวดลายสวยงามเหมาะกับการเป็นสาวหวานอย่างเรา
หวาน
ตายแล้วอ๋อเกิดจะเลยยังไงนะจะแต่งงาน
อุ้ยมาแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
สาวน้อยของพวกเราอ่ะมาละงานอ่ะให้เชิญขึ้นบนเตียงแล้วก็เปลี่ยนชุดเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ย ได้
โอเคยืนขึ้นค่ะ
ไหนยืน
โอเค ชิวๆพร้อมที่จะเปลี่ยนชุดเจ้าสาวหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมงั้นอ่ะหนึ่งสองสามเย้
สวยจังเลยอ่ะ
อุ๊ยนี่อะไรอ่ะ งานแต่งไทดัสกับชิวชิวฉันรับไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมฉันไม่ยอม
โอ้ยโธ่ฉันตัดไม่หมดเลยอะ
ฉันอะ
ฉันตัดชุดไม่ทันแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมันก็แซ่บอยู่นะ
ฉันพร้อมละ
พร้อมแล้วใช่ไหม
เต้นมากเลย
โอเคงั้นอะเราอะเปิดตัวเจ้าสาวก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ บาทหลวงฝ่าบาทเพคะเนี่ย
ยินดีมาก
งานก็จะแบบข้างสระว่ายน้ำแบบนี้นั่นแหละงั้นอะฉันว่าแขกอะน่าจะเริ่มมากันแล้วล่ะ
ใช่เดี๋ยวเธอไปตอบรับแขกก่อน
โอเค ตื่นเต้น สวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนนะคะ
ตื่นเต้นจัง เราจะได้แต่งงานแล้วเหรอดีใจจังเลย
โอ้ยสวัสดีค่ะหูยได้การ์ดเชิญด้วยเหรอคะคุณเบนงั้นเชิญนั่งค่ะ
พี่บอไทดัสแต่งงานแล้วนะ เนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะรู้ไหม
โอ้ เซให้เพื่อนด้วยเหรอคะ
ไทดัสยินดีด้วยนะ ไทดัสยินดีด้วย
โอเคเรารอเจ้าสาวแป๊บหนึ่งค่ะ สวยจังเลย สวยมาก โอเคค่ะไป ไป เจ้าสาวมาแล้วนะคะ โอเค มา
โอเคค่ะ
งั้นโอเค
เดี๋ยวจะเริ่มทำพิธีแล้วนะไม่ทราบว่าก่อนที่จะเริ่มพิธีเนี่ยมีใครในที่นี้คัดค้านการแต่งงานระหว่างชิชิวกับไทดัสบ้างคะ ยกมือค่ะ
ไม่มีค่ะ
งั้นเดี๋ยวจะเริ่มพิธีแล้วนะคะโอเคค่ะ ชิวชิว หนูจะยอมรับไทดัสและอยู่เป็นช่วงชีวิตทั้งคู่เป็นทุกข์เป็นสุขให้กันและกันเสมอไปตลอดชีวิตหรือไม่คะ
ยอมรับค่ะ
แล้วหนู จะ เป็นกำลังใจให้ไทดัสตลอดเวลาทุกช่วงชีวิตทั้งสุขและทุกข์ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วไทดัสล่ะคะจะยอมรับ ให้ชิวๆเป็นหนึ่งในชีวิตของเรา และจะอยู่คอยดูแลชิวๆตลอดชีวิตไทดัสโอเคหรือเปล่า งั้นเจ้าบ่าว หอมแก้มเจ้าสาว
สวมแหวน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 
ไป ไป ไป
เขาจะแต่งงานบนรถหรือเปล่า
ไม่รู้สิอาจจะเฮ้ย
โอเคบนรถโอเคไป ให้ชิวๆ สวมแหวนเลยลูก
เหลือแค่สวมแหวนเท่านี้ทั้งสองคนก็จะแต่งงานอย่างสมบูรณ์แล้วค่ะ
สวมเลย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 
ตายแล้ว
มาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
จะแต่งงานกันไม่ได้ไทดาต้องแต่งกับฉันคนเดียวหมายความว่ายังไงกันชิคกี้พาย
คือ นี่ใบบัว หนูใจเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยอธิบายให้งานอ่ะมันจบก่อนโอเคไหมคะ
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละจะให้ไทดาแต่งงานกับชิวๆอ่ะหนูไม่ยอม
เอาไทดัสกับชิวๆหนีไปก่อนเดี๋ยวฉันน่ะชิคกี้พายเคลียร์เองไปไปไปเร็ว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 ออกไปสิ
ห้ามเอาไทดัสไปที่อื่นนะ จะไปไหน ล่านะไทดัสแต่งงานน่ะเจ้าสาวต้องเป็นหนูไม่ใช่ชิวชิว แต่จานยากตาแต่ตาเลือกตา ไม่ได้เธอ ต่อให้มีติด นี่ Chickypie ถ้าจะให้ไทดัสแต่งงานน่ะเจ้าสาวอ่ะต้องเป็นหนูสิคะต้องเป็นหนูสิคะ หนูคือคนที่เหมาะสมกับไทดัสที่สุดไม่ใช่คนนี้
ทำไงดีอะเธอ
ฉันพัฒภาฉันพัฒภา ไม่บัวออกไปจากที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวฉันนะกับชิวๆจัดการตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เสร็จเธอ เอาไปก่อนเอาไปก่อนตอนนี้โอเค
ไม่ได้นะคะ
ชิวๆไม่เป็นไรนะ งานแต่งกับล่มแบบเนี้ยเราจะทำยังไงกันต่ออ่ะโอ๊ย ไม่เป็นไรนะ
โอ๊ยโอ๊ยดูเจ้าบ่าว
โอ๊ยตายแล้ว ไอ้ทัศ
ไทดัสไม่เป็นไรหรอกนะ บุ้มบุ้ม ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเอง เดี๋ยวทุกคนกำลังหาทางแก้ไขอยู่
ไม่ต้องร้องแล้วลูก
หนูอยากแต่งงานกับไทดัส
โอ๊ยน่าสงสารอ่ะ ไม่เป็นไรนะ
ไปไปไป ไปนะ
ใบบัว
ไปนะ ไป ไป
ใบบัวนี่ฟังแม่ก่อนนะนะ ใจเย็นเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องมันจะไปกันใหญ่แล้วนะ
หนูไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละแม่ทำแบบเนี้ยมันก็เหมือนหักหน้าหนูไม่ไว้หน้าหนูเลย
ฟังก่อนนะคะใบบัว
ไม่ฟัง การเชิญเนี่ยก็ไม่เอามาให้หนู ถ้าหนูอ่ะไม่ได้แต่งกับไทดัสก็อย่าหวังว่าจะมีใครได้แต่งจำเอาไว้
งานแต่งล่มทำไงดีอะ แม่จะเป็นลม